การที่จะเอา สักคนใดคนหนึ่งสองสามคนหรือห้าคน10 คน ให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ ไม่ใช่ธรรมดา ใหญ่มากๆสำหรับเรา อย่างวัดป่ามณีการ คนเขาพูดหรือพระเณรก็พูดพระเถระก็พูดหลายองค์ มันจะไหวหรือมาอยู่กรุงเทพมันจะไม่อดตาย เราคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้ามันอดตายนี่กันมันรู้ เพราะอะไร เพราะเราเชื่อในการกระทำของเรา เชื่อในการทำงาน เชื่อในการดูแลครูบาอาจารย์ เชื่อในการทำทาน อย่างพระเณรที่เขาออกจากวัดป่าอุดมสมพร มีเงินคนละหลายร้อย ก็ออกไป แต่อาตมาได้ไปขอ ค่ารถออกจากวัด ครั้งแรก เพราะอะไร ปัจจัยไม่ใช่ว่าอาตมาไม่มี อาตมามีแต่อาตมาเอามาทำประโยชน์ ไม่ได้เก็บ อย่างเวลาไฟฟ้า พัดลมก๊อกน้ำมันเสียอะไรมา จะเอาปัจจัยของตัวเองไปใช้ ที่มีอยู่ เราทำทาน พอเราเกิดมาตัวเปล่าๆแล้วเราก็ เอาปัจจัยส่วนที่มีคนมาถวายเรานั่นไปใช้ให้หมด ตอนงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ฟั่นเสร็จ เราติดหนี้ลูกศิษย์2 คน คนหนึ่ง 70,000 คนหนึ่ง 50,000 เอาเงินมาจ่ายเกิน เฮ้ย พอวันจะเผาหลวงปู่เสร็จวันจะเผาเนี่ย เขาเอาบัญชีมาคิดกันว่า เราติดหนี้ <laughs> บวกลบคูณหารเนี่ยเราติดหนี้2 คน พอ2 คนนี้จะเป็นคนเดินตามเราตลอด จะต้องมีคนใดคนหนึ่งเดินตามเรา พอมีคนถวายแล้วก็บอกเอาไปให้คนนู้นเอาให้คนนี้ อย่างเราไปทำงานที่บางแห่ง เขาถวายใบปนาเป็นกรรม มีแต่ใบปนาปัจจัยไม่มีสักบาท หัวเราะกัน ไปทำงานวัดป่าสุทธวาสมีแต่ใบปนา แต่กระตังไม่มี ไม่รู้ไปอยู่กับใคร พอตอนงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ฟั่นจะต้องให้มีคนเดินตามตลอด แต่เวลาจ่ายวันนี้เราสั่งจ่ายสั่งจ่ายสั่งจ่าย จ่ายบัญชีเกินบัญชี คุณนวรัตน์มั้ง เป็นคนมาจ่ายให้ นวรัตน์เป็นคนมาจ่ายให้แสนกว่าบาท พอตอนจะออกมาได้ขอปัจจัยหลวงปู่ออกมา นั้นคือการทำงาน มีคนถวายแล้วหมดถวายเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นบางที ไปเอาของคนอื่นมาใช้อีก ธรรมดา ฉะนั้นการสร้างต่างๆงานก่อสร้างงานอะไรต่ออะไรต่างๆอย่างเรื่องการดูแลสุขภาพพระเณรอะไรต่ออะไรต่างๆมีวัดไหนทำ ไม่มีใครทำ ผมหนัก ก็ดูสิเราใช้เดือนละ800,000ดูแลพระเณร พระเณร50 องค์ แล้วคนอีก10 คน มีโยม10 คน ต่อเดือนที่ไปรับยา
10 คนต่อเดือน
แสดงว่ามีมากกว่า หลายสิบคนมันถึงมีคนถึง10 คนไปรับยาต่อเดือน ประมาณ10 คนที่ไปรับยา แล้วที่เป็นพระเณร ระหว่าง45 ถึง 50 องค์ ต่อเดือนที่ไปรับยา
Hôm nay mọi người như thế nào?
Thì con cảm thấy yên ổn và
บอกว่า เออสบายกายสบายใจเจ้าค่ะ
ใครจะถาม
Có ai có câu hỏi gì trình lên?
Nay chúng con thấy là sư phụ cười giống như là đã thấy Phật.
คุณตาเขาบอกว่าเห็นหลวงปู่นั่งยิ้มภาพอันนี้มันสวยงาม แล้วก็เขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามีความรู้สึกแปลกๆในใจเขาว่าเหมือนภาพของพุทธเจ้าเจ้าค่ะ
บอกเห็นหลวงปู่ยิ้ม เหมือนเป็นภาพของพระพุทธเจ้า
เขาเรียก
Chị
ว่าไง
chị trình lên đi.
มาทำให้ที่
Tại vì lần đầu tiên con tới đảnh lễ thầy, con muốn thầy dạy cho con cách tu hành, cách thiền định để con có thể thực tập mỗi ngày khi mà quay trở lại cuộc sống của con ở Việt Nam.
เขาบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเขามาเมืองไทยแล้วก็มาพบหลวงปู่เจ้าค่ะเขาขอความเมตตาหลวงปู่ให้โอวาทสอนเขาการทำภาวนาการนั่งสมาธิเพราะว่า ก็เดี๋ยวเขาก็จะไปแล้วก็กลับเวียดนามหรือไปอยู่ที่อื่นอ่ะเขาจะเอาอันนี้มาใช้เจ้าค่ะ
ทำสติกับปัญญาให้รอบรู้กันอยู่ ตลอดเวลา ไม่ได้ทำ1 ชั่วโมง ต่อวัน อันนี้ทำตลอดเวลา และมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ทำยังไงที่เราจะเกิดความรู้สึก รู้ว่า เรากำลังเดินกำลังยืนกำลังนั่งกำลังนอน รู้ว่าเรากำลัง คิดไม่ดี เมื่อเราคิดไม่ดีเราจะรับ ทำความคิดไม่ดีนั้นให้มันสงบลงได้ยังไง หรือรู้ว่ากำลังคิดดี เราก็จะทำให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ยังไง เราพยายามหาคำตอบ ของตัวเราเอง ไม่ต้องให้ใครคนอื่นมาตอบให้เรา แล้วเราจะเป็นผู้อยู่ อย่างผาสุก ตลอดกาล เวลาทุกอย่างที่เราจะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตาม อันนั้นคือเราไป เดินธุดงค์ ไปเที่ยวทำสมาธิภาวนา หรือเราไปปฏิบัติธรรม หรือเราออกไปรบ ในการออกไปรบ เราต้องได้ชัยชนะ ในการรบแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เราต้องได้ชัยชนะกลับมา ดังนั้น การที่เรา จากที่นี่ไป หรือจากที่โน่นไป แต่เรายังเป็นคนเก่า ยังเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้นอยู่ เราจะไม่ไปตกตะกรรมลำบากเพราะว่า เราจะคิดอะไรก็ตาม เราจะทำอะไรก็ตาม ให้เรานับ1 ถึง 10เสียก่อน ไม่ใช่พอเราคิดมาแล้วเราปล่อยตัวเราไปเตลิดเปิดเปิง ไปกับมันเลย อย่างมันคิดไม่ดีมา เราคิดอิจฉาริษยามา เราก็ปล่อยตัวเราไปเตลิดเปิดเปิงไปกับมัน จนกว่ามารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ ตกนรกมาแล้ว วันนี้นรกไม่ได้อยู่ที่ ดินฟ้าอากาศท้องฟ้ามหาสมุทรนะบัด นรกมันอยู่ที่ใจของเรา เพราะใจของเรานี่ไปปล่อยตัวเราให้มันไปตาม ความคิดที่มันเป็นความชั่ว และสุดท้ายมามันก็มาตกนรกที่ตัวของเราเอง สุดท้ายมาก็ ลุ่มลุ่มต่ำต่ำสูงสูงดอนดอนตุปัดตุเป๋ลมพัดลมเพอยู่อย่างนั้นนะบัด จะตายก็ไม่ตายจะหายก็ไม่หาย จะดีก็ไม่ดี มีแต่ตกต่ำล้ำไป ในความคิดของตัวเอง ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามมีแต่ตกต่ำล้ำไป ไม่มีทางที่จะ พยุงตัวเองลุกขึ้นมาเดินได้ ฉะนั้นเราจะต้องป้องกันตัวของเรา ด้วยรูปแบบต่างๆในทางคำสั่งสอนของพระเจ้า ถ้าเราเอายึดคำสั่งสอนของพระเจ้ามาเป็นแนวทางการปฏิบัติ ไม่มีปัญหาเลย เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้ ไม่ได้ไกลซึ่งกันและกัน เราจะรำลึกถึงครูบาอาจารย์รำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รำลึกได้ตลอดเวลา ไม่ไกล
หลวงปู่nói bảo rằng hãy cố gắng giữ gìn cái sự tỉnh giác trong suốt 24 tiếng đồng hồ, chứ không phải là chỉ tu tập là bằng cách là ngồi thiền trong vòng 1 đến 2 tiếng. Thầy nói rằng là cái sự tỉnh giác này ta thực hành như thế nào, nghĩa rằng là trong nguyên một cái ngày như vậy, trong mỗi giây phút á, ta phải biết rằng là ta đang làm gì, trong cả mọi tư thế đi đứng nằm ngồi như thế nào, ta vẫn phải biết được rằng là ta đang như thế nào. Ngài bảo nếu mà có những cái tư tưởng nó sinh khởi toàn là những suy nghĩ ác không có tốt á, thì ta là người như thế nào, ta phải ngay lập tức thấy được nó và ta lập tức là chặn đứng nó, đừng để cho ta Chạy theo nó, đừng để cho nó lôi kéo nó. Nghĩa là các pháp nó khiến cho chúng ta bị mê mờ thì ta chỉ cần thấy rằng là ta có những cái tư tưởng hoặc là những cái tác ý không tốt thì lập tức dừng nó lại, đừng có chạy theo. Và Ngài nói rằng hoặc là những lúc mà chúng ta có những cái tư tưởng thiện, những cái tác ý tốt đẹp á, thì hãy cố gắng là gì động viên bản thân là phát triển nó nhiều hơn nữa. Thì Ngài bảo cái tu tập nó chỉ là như vậy thôi chứ không có khó. Ngoài ra ta là phải là người trả lời cho những câu hỏi của bản thân ta. Chẳng hạn như khi mà ta có những câu hỏi thắc mắc rằng là tại sao ta lại buồn, đau khổ thế này, thì ta phải biết được rằng những cái tư tưởng thế nào khiến chúng ta khúc mắc đó, thì ta dừng nó lại, đừng có lan man theo nữa. Thì Lũng Phù bảo rằng là dù ta ở đâu hay làm gì đi chăng nữa, có xa thầy đi chăng nữa, thì Ngài nói rằng là hãy nhủ bản thân rằng là đó chỉ là cái khoảng thời gian ta đi thực nghiệm, ta đi trải nghiệm mà thôi. Đó là một cái cuộc thi, một bài thi để chúng ta đi tự kiểm tra lại cái năng lực của bản thân. Dù rằng là ta có thất bại hay ta thành công á, thì ta vẫn nhớ rằng là ta vẫn có chỗ để quay về. Chẳng hạn nếu mà ai có đủ sự dũng mãnh á, thì chúng ta hãy nhủ bản thân rằng là ta đang đi chiến đấu, cho dù là trận chiến nó nhỏ hay là lớn thì chúng ta hãy cố gắng là đừng có từ bỏ, đừng thối lui, và hãy cố gắng nhắn nhủ bản thân là hãy là người chiến thắng. Thì Lũng Phù mới bảo rằng là hãy nhắn bản thân một câu rằng là dù ta rời xa nơi này nhưng ta vẫn là con người khi xưa, khi mà ta đến nơi đây nó không có cái gì khác biệt cả, chẳng qua là cái nơi chốn nó khác nhau vậy mà thôi. Lũng Phù bảo khi mà có những cái suy nghĩ nó xấu ác tệ hại á, hoặc là khi mà cái tâm ta có những cái sự đố kỵ, ganh ghét, nhỏ nhen, ích kỷ, tự ti á, thì chúng ta phải nhanh chóng ngay lập tức dừng lại, đừng có khiến cho nó thêm, nghĩa là đừng có thêm hơn nữa, mà hãy cố gắng dừng nó lại. Dù là ta biết nó, nhận ra nó trễ hay không á, thì ta phải ngay lập tức dừng nó, đừng có thêm thắt và đừng khiến cho ta càng thêm đau khổ. Lũng Phù bảo hãy ngay lập tức tỉnh táo, đó chính là cái sự thực hành về cái chánh niệm và sự tỉnh giác. Ngài nói rằng là mọi người đừng nghĩ rằng chỉ đòi địa ngục sau khi chết, nhưng mà thực chất ra địa ngục thì nó nằm ở trong tâm ta nè. Khi mà ta có những cái tư tưởng như vậy, ta có những cái tâm trạng cảm xúc tiêu cực thì chính là nó địa ngục ở trong tâm, nó đang đốt cháy ta. Cho nên Lũng Phù bảo người tu á, thì mọi người đã từng biết là gì? Chúng ta tạo nghiệp qua ba đường thân khẩu ý, cho nên ta sẽ phải là người luôn luôn tỉnh táo, ta phải là luôn luôn, luôn luôn nhận ra được là những cái tác ý, những cái suy nghĩ nào không đúng thì chúng ta phải cố gắng giảm thiểu lại, phải cố gắng dừng đứng nó lại. Thì Lũng Phù bảo hãy luôn thực hành như vậy á, thì Ngài nói rằng là những lời chỉ vẽ của Đức Phật á, thì ta cứ tuân theo, đừng có đặt ra những cái điều kiện, đừng có đặt ra những cái rào cản, hoặc là chúng ta hãy luôn luôn nhớ nghĩ đến bậc thầy trong mỗi giây phút, trong lúc hạnh phúc hay trong lúc vui buồn thì chúng ta hãy luôn nhớ nghĩ đến thầy á, thì chắc chắn rằng là không bao giờ có sự xa cách ngăn trở cả.
Bạch Lục Phụ, theo lời dạy của Ngài, con đã biết đến Tam Bảo, Phật Pháp Tăng. Con có niềm tin đó chính là thân của Đức Phật, là còn có ba thứ, nhưng mà cũng chỉ là một mà thôi. Như vậy trong bài dạy về tăng đoàn thì tất cả là nơi tụ hội của những người có niềm tin nơi Phật và đang thực hành giáo pháp của Đức Phật. Như vậy khi mà những người dù họ nhỏ hơn con hay là thấp kém hơn con, nhưng họ có những lời chỉ dẫn hay là nói về giáo pháp thì con đều phải tôn trọng họ, kính trọng họ. Để như vậy, để chính là chính tôn trọng và kính trọng lấy con, hay đó cũng là kính trọng lấy Phật vậy. Xin Ngài dạy thêm cho con rõ.
คุณตาเขาบอกว่า เขามีศรัทธาในพระไตรสรณคมเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และเขาบอกว่ามันเป็นสามมันแยกเป็นสามแต่เวลาเขาภาวนาเขาก็พิจารณาว่ามันก็ หกเป็นหนึ่งอะเจ้าค่ะก็คือทุกอย่างก็เป็นของพระพุทธเจ้าและเขาบอกพระสงฆ์อันนี้ก็คือผู้ปฏิบัติแม้แต่นักบวชหรือคนไม่โกนผมเขาบอกว่าเขาก็เห็นเป็นคนเป็นผู้ปฏิบัติว่ามีความรู้ก็ ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเขาก็ฟังความเทศของหลวงปู่แล้วก็เขาก็ปฏิบัติคือให้ความเคารพแต่ทุกคนแม้แต่คนอายุน้อยหรือคนอายุเท่าเขาหรือคนแก่คนผู้สูงอายุเขาก็ทำตามคำสอนอันนั้นแล้วก็เขาก็บอกว่า เขามีข้อถามคือถ้าเราปฏิบัติและเราก็แสดงความเคารพอันนั้นกับผู้คนทั้งหลายก็คือเราเห็นพวกเขาว่าก็คือเป็น ฐายาของผู้ใดชาวอันนี้ปฏิบัติอย่างนี้ได้ไหมเจ้าคะ
ได้ คือทุกคน เป็นทายาทของพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งหมด แต่ กรรม มีความแตกต่างกัน กรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างกรรมหยาบบ้างกรรมละเอียดบ้าง หรือกรรมกลางๆบ้าง แต่ละคนที่แสดงออก ตามผลของกรรม ฉะนั้น เราเข้าใจในคำสอนของพระเจ้าแล้ว เราจะไม่มีข้อแม้ใดๆกับคนทั่วไป เพราะอะไร เพราะเราเห็นกรรมเป็นใหญ่กว่าทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาจากผลของกรรมกับวิบากของกรรม ที่เรียกว่าขันธวิบากหรือกรรมวิบาก เมื่อเราเห็นอย่างนั้นแล้วบัด เราก็ทำใจของเราให้สบาย ไม่ อย่างเมื่อคืนที่เราพูดไปบอกว่า ถ้าพูดไป เสียสองไพกับเบี้ยหนึ่ง ถ้านิ่งเสียนี่ได้ 4,000 ตำลึง 4 4 16ได้160 บาท นิ่งอยู่เฉยๆนะ ได้160 บาท ถ้าไปพูด ในสิ่งที่เขาพอใจและไม่พอใจ ถ้าสิ่งเขาพอใจมันก็ดีไป ถ้าเราพูดไปแล้วเขาไม่พอใจ ที่จะแก้ไขและที่จะเปลี่ยนแปลง เขาเอาเราไปตำหนิติฉินนินทาว่ากล่าวไปอีก คนละเรื่องคนละราว ทั้งที่เราพูดด้วยเจตนาดี แต่แล้วเขาไม่มีเจตนาดีเหมือนกับเรา ก็เลย คำโบราณก็บอกว่าถ้าพูดไปเสียสองไพกับเบี้ยหนึ่ง ถ้านิ่งได้ 4,000 ตำลึง 4 4 ก็ 16 160 บาท ถ้าอยู่เฉยๆได้160 บาท ถ้าพูดไปนี่เสียสองไพ เบี้ยหนึ่ง เบี้ยหนึ่งนี้ตีราคาเงินเบี้ย ตีราคาเงินไพ ไพหนึ่ง มี25 สตางค์ ถ้าสองไพก็50 สตางค์ เบี้ย100 เบี้ย เป็น1 บาท ก็คือเสียสองไพกัน1 เบี้ยก็คือ1 สตางค์ ฉะนั้น เราต้องลงทุน การที่เราจะพูด คิดมาก เราจะตักเตือน คนนี่เราต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก จะมีกำไรหรือขาดทุน เราพิจารณาแล้วพิจารณาอีก มันจะขาดทุนหรือจะมีกำไร ก่อนที่เราจะมาพูดแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เราต้องใช้เวลาคิดมาเป็นปี ใช้เวลาคิดมาเป็นเดือน หรือคิดมาหลายๆวันก็มี หลายๆครั้งหลายๆคราว มาถึงคราวนี้เราต้องพูด มันจะขาดทุนหรือมีกำไรเราพร้อมที่จะยอมรับ วิธีการพูด ฉะนั้นหลักการพูดทุกวันนี้ คนส่วนมากไม่ได้คิด ที่จะพูด โบราณก็ว่าผีเจาะปากให้พูดเราก็พูดออกไปเลย โดยที่ไม่ได้คำนึงคิดถึงเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆ อย่างในหลายครั้ง เราสังเกตจากนักการบ้านการเมือง พูดครั้งหนึ่ง หุ้นตกไป300 จุด มันมากขนาดนั้น อะไร